สวัสดีนะคะ วันนี้เราไม่มีข้าวกินนะคะ เราก็เลยจะใช้โปรตีนจากไข่เป็ดแทนคาร์โบไฮเดรต ตอนแวะตลาดที่แรกว่าจะซื้อข้าวมาแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีข้าวที่หุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เราก็เลยไม่ซื้อมา พอกลับมาถึงบ้าน ข้าวก็บูด ไข่เป็ดแบบสีแดงเถือกมาก เราจะทอดไข่เป็ดกับน้ำปลาเฉยๆนะคะ เราคงยังอยู่กับตำบักหุ่งของเรา กระทะร้อนแล้ว ไข่เป็ดเป็นสีส้มสวยมาก ไข่เป็ดเราสุกแล้วเราก็จะพักไข่ไว้ เราก็จะจี่ผักอันนี้นะคะ เป็นผักจอง ให้มันนิ่มลงนิดนึงมันจะได้ตำง่าย ปิดไฟ เปิดพัดลมก่อนร้อน อันนี้เก็บ ทำตำบักหุ่งของเราดีกว่า เราจะเข้าสู่ process ของการตำบักหุ่งของเรานะคะ วันนี้เรามีปลาร้าแล้วเนื่องจาก เราแวะตลาดอุดมสุข หอม ชื่อ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ เป็นมะเขือเทศเวอร์ชันมะเขือเทศแบบรสส้ม มันจะเปรี้ยวมาก ใส่มะนาวแค่นี้พอ เอ้ย มะนาวก็ไม่มีน้ำเลยแห้งมาก เราจะทำการบี้มะนาว เอาแต่น้ำมันนะคะ อาหารออร์แกนิกเราจะทำแบบไหนก็ได้เพราะว่าเรารับประทานเอง และเราก็กินคนเดียวนะคะแต่ถ้าเราทำอาหารให้คนอื่นหรือทำแบบเครื่องเสวยให้เสด็จพระองค์เราก็จะต้องระมัดระวัง แล้วก็จะไม่ทำแบบ สกปรกแบบนี้นะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นอาหารสไตล์เรา เราต้องการความรวดเร็ว และก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากมันร่วงบนพื้นแล้วก็เก็บขึ้นมาใส่ครกใหม่ หอมมาก อุตส่าห์ไปไกลถึงประเทศจตุจักรนะคะ แต่ไม่ได้อะไรเลย เนื่องจากฝนตกหนัก แล้วก็ติดฝนอยู่ใน JJ Mall แบบหลายชั่วโมงมากนะคะ และพอฝนหยุด ก็จะกลับบ้าน พอกลับบ้านก็เดินวกไปวนมาแล้วก็หลง สุดท้ายก็ประตูสวนปิด 6 โมงปุ๊บ ประตูปิดปั๊บ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ก็เดินตากฝนแบบจนตัวเปียกชุ่มไปหมดเลยนะคะ กว่าจะได้ออก ใช้เวลาเดินนานมาก เกือบชั่วโมงเลยนะคะ ทุกอย่างเจ๊งหมดเลยแผนที่อุตส่าห์วางไว้ว่าจะไปซื้อนั่นซื้อนี่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ได้แค่กินข้าวขาหมูที่ JJ Mall แค่นั้นเอง รู้สึกโมโหตัวเองมาก แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์อันดีค่ะ ครั้งหน้าจะได้วางแผนให้รอบคอบกว่าเดิม ฟังจากเสียงแล้วแบบ ว้าว เราจะเอาขึ้นสังเวียนของเราเลยนะคะ แล้วก็จะพาส้มตำของเราขึ้นสู่บัลลังก์ทอง โอ้ยร้อน แล้วนี่ก็แอบซื้อทุเรียนด้วยนะคะ อันนี้ 180 บาท อยู่ที่ตลาดอุดมสุข แต่มันเป็นทุเรียนอ่อน ซึ่งเราได้ทำการรีวิวไปแล้ว ก็อร่อยอยู่ วันนี้แอบแวะตลาดก็จะมีผักหลากหลายชนิดนะคะ นี่คืออัญชันนะคะ ใส่เข้าไปเลยกินให้หมด กินจนแบบเลือดหายไปครึ่งตัวเลย แล้วก็มียอดมะระขี้นก ซื้อมาใส่แกงเห็ดวันพรุ่งนี้ นี่นะคะ มะระนี่ก็อร่อย หรือผักไซ เราจะรูดเอาแต่ใบมัน รสชาติมันจะค่อนข้างขมนะคะ มันไม่ได้อร่อย แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีประโยชน์ เราก็เลยซื้อมา ทำเป็นผักแหนมนะคะ เนื่องจากอย่างที่เราบอกว่าช่วงนี้ระบบขับถ่ายเรามันไม่ค่อยโอเค ระบบขับถ่ายค่อนข้างที่จะขัดข้อง ถึงจะดัดจริต eating ก็ตาม แต่มันไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จแค่มันประหยัดตังค์ แต่อันอื่นไม่โอเค อันนี้จะกินแต่ใบมันนะคะ ซึ่งมันจะขมแบบมากๆ แต่ก็ต้องกิน เวอร์มาก ส้มตำดิฉันเริ่มไม่เป็นส้มตำแล้วนะคะ นี่นะคะ ติงติงอะไรกันนะขนาดนี้ฉันรีวิวอยู่ โอ๊ย ไม่ให้ความร่วมมือเลย นี่ก็คือดอกผักจองที่เราไปจี่ในกระทะ อ้าวส้มตำหาย ช่างมัน นี่นะคะ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยรื้อหา น้ำใช่ปะ นี่นะคะ เป็นดอกไม้ของเรา ขออนุญาตรื้อหาส้มตำของดิฉันก่อน นี่กินข้าวก่อนนะคะ อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ตำถาดนะคะ แต่มันไม่มีภาชนะที่จะใส่ผักมันก็เลยต้องล้น อร่อย เดี๋ยวชิมไข่เป็ด ไข่เป็ดเป็นไข่แบบสีแดงมาก เนื่องจากโปรตีนค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ยมาละขมจัง ลืมไปว่าเรามีนางเอก อันนี้นะคะ พอลงจาก BTS ปุ๊บมันก็จะมีป้าคนหนึ่งขายอยู่หน้าเซเว่น และทุกๆครั้งเราก็จะซื้อประมาณ2ถุง อยากซื้อเยอะมากกว่านั้น แต่ว่ากินไม่ทันมันจะดำ โอ้โหกินมาละเข้าไปขมเลยจ้ะ ขมก็ต้องกินนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีประโยชน์กับ สุขภาพร่างกาย อร่อย ชิมก่อน อร่อยจริงอร่อยจัง perfect แต่นี่มันขมมาก อยากจะแยกมันออกไป แยกออกดีกว่า เก็บไว้ใส่แกงเห็ดพรุ่งนี้มันน่าจะกินง่ายกินแค่ 2-3 ยอดพอ พรุ่งนี้เราเข้าเช้านะคะเราก็จะแวะไปบิ๊กซีไปซื้อเห็ดมาแกง อุ้ยอร่อยจัง อันชันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าประโยชน์สูงสุดของมันคืออะไร รู้แต่ว่าสีมันสวยดี ไม่ work นะคะมะระมันขมแบบมากๆมันขมโพดขมโพ เราอาจจะไม่กินผักเก่งเหมือนคนอื่นๆนะคะแต่เราพอกินได้ วันนี้ส้มตำ perfect มาก พรุ่งนี้ก็จะไม่มีแล้วเนื่องจากมะละกอหมด แต่ถ้าเลิกเร็วก็อาจจะได้ซื้อนะคะ อร่อยจนลืมเรื่องราวที่แบบโมโหแล้วก็เครียดเลยนะคะ perfect เจอมะระเข้าไปแล้วก็ ถึงกับจอก อันนี้มันก็ขมนิดนึงนะคะ แต่มันก็ทานง่ายกว่ามะระ แต่ด้วยความที่มะระมันมีประโยชน์สูงสุด ก็เลยต้องกินเท่าที่กินได้ อิ่ม อิ่มเร็วมาก หาต่อนเม็ดกระถินก่อน ไปดีกว่า สวัสดีนะคะ ลาไปก่อน